ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการฝึกอ่านบทพากย์เอราวัณ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ การอ่านบทพากย์เอราวัณให้ถูกต้องไพเราะนั้น ก่อนอื่นนักเรียนควรทราบว่าบทพากย์เอราวัณนี้สามารถถ่ายทอดด้วยคีตศิลป์หลายรูปแบบด้วยกันคือ หนึ่ง การอ่านแบบท่วงทำนองธรรมดา สอง การอ่านแบบทำนองเสนาะ สาม การพากย์โขน สำหรับบทที่เราจะนำมาใช้ฝึกอ่าน จะใช้เนื้อหาช่วงที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้เป็นบทอาขยานหลักนะครับ คือบทท่องจำหลักเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของนักเรียนทั่วประเทศ การท่องอาขยานเป็นการท่องเพื่อให้เกิดการจำ การรับรู้ เกิดทักษะทางภาษา เห็นคุณค่าและความงดงามของภาษา ดังนั้น การฝึกอ่านบทพากย์เอราวัณในครั้งนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้ประโยชน์ทั้งในด้านที่เป็นการฝึกอ่านบทร้อยกรอง และฝึกท่องอาขยานควบคู่กันไป การฝึกอ่านบทพากย์เอราวัณควรฝึกไปตามลำดับขั้นตอนของการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง คือ ลำดับแรก ฝึกอ่านเป็นท่วงทำนองธรรมดา หมายถึงอ่านออกเสียง เหมือนร้อยแก้ว ไม่มีทำนองหรือการเอื้อนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะได้ฝึกแบ่งจังหวะวรรคตอนของคำให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ ฝึกการอ่านให้ถูกอักขรวิธี ทั้งคำควบกล้ำ รอ ลอ เป็นต้น บทพากย์เอราวัณแต่งเป็นกาบฉบังสิบหก ฉันทลักษณ์ของกาบฉบังสิบหก บทหนึ่งก็มีสามวรรค วรรคแรกมีหกคำ วรรคที่สองมีสี่คำ และวรรคที่สามมีหกคำ รวมบทหนึ่งก็มีสิบหกคำ จึงเรียกว่ากาบฉบังสิบหกนะครับ ดังนั้นจังหวะการอ่านเป็นทำนองธรรมดาจึงเป็นดังต่อไปนี้ อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกพองผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา สามสิบสามเสียนโสภา เสียนหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรรัตน์รูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกครณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาร ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบผกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาร ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำรำร่ายสายหา ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวชยันต์อมรินทร์ ให้นักเรียนฝึกอ่านบทพากย์เอราวัณเป็นทำนองธรรมดาให้คล่องก่อนนะครับ แล้วเราจะฝึกอ่านในลำดับต่อไป อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกพองผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา สามสิบสามเสียนโสภา เสียนหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรรัตน์รูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาร ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบผกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาร ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำรำร่ายสายหา ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวชยันต์อมรินทร์